เป็นตลาดแลงค่ะหวัดดีเด้อค่ะ พี่น้องฟังไทยฟังลาวพี่น้องชาวทางประเทศค่ะพี่น้องค่ะหวัดดีค่ะ มื้อนี้เลาะหาแนวกินคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้อยู่ตำบลนาอยู่ตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลาง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะพี่น้องค่ะเป็นตลาดแลงค่ะพี่น้องเลาะหาแนวกินตลาดแลงก่อนค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาเลาะฮอดพี่เลยอยู่แถวอำเภอนากลางตำบลฝั่งแดงค่ะพี่น้อง เป็นตลาดบ้านๆค่ะ แนวกินตามฤดูกาลค่ะพี่น้องมาค่ะไปเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นผำค่ะพี่น้องเป็น ไข่ผำ <laughs> เคยกินบ่ค่ะนี่ เป็นผักหวานค่ะพี่น้องค่ะ อาหารจากพื้นบ้านค่ะพี่น้องอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลค่ะ
มะละหมากมะละยอดมะละ
หมากมะละยอดมะละอันนี้มันดอกกระเจียวเนาะแม่ ดอกกระเจียวซุมื้อนี้บ่ต้องเรียกหน้าฝนหน้าแล้งเลยค่ะได้กินทุกฤดูกาลซุมื้อนี้ค่ะ อาหารตามฤดูกาลค่ะ พริกไทยมีเบิดค่ะพี่น้องค่ะ ผักร่างอ่างหญ้ามีหมดซุแนว ขอทายหน่อยเด้อค่ะ หอยหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ ผักลำไย ตามฤดูกาลนี้ลีล่ะค่ะพี่ แต่ผักธรรมชาติเลย เห็ดค่ะพี่น้องบาทนี้เห็ดค่ะนี่ มีสุแนวเห็ดจานเท่าไดแม่
จานละ จานละ50 บาทค่ะ
อู้ล้างให้พร้อมเรียบร้อยเลย
ค่ะล่างให้พร้อมแกงให้
ไปเก็บโคกได้น้อยาย
โคกไก่โยอยู่น่ะทางนี้เลยพุ่นล่ะ
โอ้ไปทางพุ่นเต
เฮ็ดโคกนี่มันแซ่บกว่า
เต้
จ้า
ค่ะข้าวต้มขนมมีหมดค่ะพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลพริกบักไข่ ขอท้ายกระปุ่นเนี่ยเด้อกระปุ่นกับบาทนั่น
เขาไม่ถ่ายลายนั้นเขาถ่ายลายตั้ง
ขอถ่ายลายนี้ค่ะ
ไม่ได้
ถ่ายลายนี้
เขาไม่เอาลายนี้
กระปุ่นกระปุ่นค่ะพี่น้อง
เขาเอาลายตั้งตัวยาย
เต้
ผ่านหรือยัง
บ่ได้เล่นเลี้ยวค่ะ
ไม่ได้เรียนเลี้ยวจะทายไปยังคะ
ลง YouTube ค่ะผ่านแล้วค่ะ ขิงค่ะพี่น้องเป็นขิงบ้านได้นี่เนาะเป็นขิงบ้านบ่นี่เหรอ
แม่
ขิงบ้านขิงบ้านขิงน้อยค่ะพี่น้องค่ะ ยายว่า60 บาทค่ะพี่น้องกระถางบักใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้น เป็นลูกชิ้น เครื่องย่างเครื่องบ่ย่างค่ะพี่น้อง สิมักแบบใดมีหมดค่ะ
จ้า
มีหอดปลาหมึกย่างค่ะ ตามฤดูกาลนี้ลีค่ะพี่น้องอาหารหลายอันหลายแนวค่ะ เป็นตลาดแลงค่ะเป็นตลาดแลงอันนี้เป็นหยังน้อนี่ค่ะนี่
ป่นปลาลาบปลาจ้า
ป่นปลาบ่แม่นี่
อันนี้ป่นกบจ้า
อันนี้ป่นปลาปลาหยังนี่
อันนั้นลาบปลาดุกจ้า
ป่นกบเนาะ
จ้า
เอาป่นนี่ล่ะพี่น้อง ได้แล้วอาหารคนน้ำพอง อาหารคนน้ำพอง
10 บาท
10 บาทก็กินได้เด้อค่ะถูกค่ะพี่น้อง อาหารถุงละ10 บาทยังอยู่เด้อค่ะซุมื้อนี่ค่ะ แต่ว่าสิมีอยู่ตลาดนี่ล่ะ คนน้ำพองกลายไปหลายๆก็สิบ่เห็นดอก10 บาท สิมีเห็นอยู่ตำบลฝั่งแดงอำเภอนากลางนี่แหละค่ะ
อันนี้จะมี
เป็นไก่มีหมดค่ะพี่น้องเป็น อาหารตามฤดูกาลสมผัก นี่ค่ะแม่
อย่างเดียวเนาะ
จ้า
ยายยายขายบักพริก
ยายขายบักพริกยายลูกค้าเข้าร้านแล้ว
ตอน
ได้แล้วค่ะ อาหารคนน้ำพองป่นค่ะพี่น้อง <laughs> ตามฤดูกาลอาหารค่ะพี่น้องบัดนี้ก็สิไปหาผักมาลวกค่ะพี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นปลาเอียบ อ้าวมีหอดหวกบัดนี้ค่ะพี่น้องหวกหยังนี่ค่ะ
หวกน้อย
หวกน้อยค่ะพี่น้องนี่หวกน้อยหวกแก้ว จักบาทล่ะค่ะนี่
50 บาท
10 บาทหนังกบก็มี
เพิ่นอันนี้แล้ว
เพิ่นเฮ็ดไว้ถ่าเรียบร้อยแล้วค่ะมกหยังค่ะนั่น
ไข่ปลาจ้า
มกไข่ปลา คลิปนี้ขอตัวก่อนเด้อค่ะเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ